ตัวพี่น้องผู้ฮอดคาบแรงสร้างเพิ่นกำลังมุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย โดยกะสบายด
สีบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาเปิดคลิปกับน้องลาตีเด้อพี่น้อง
โดยอยู่เรือนแม่จ่อยเนาะมื้อนี้ก็
มานำกัน มานำกันทุกมื้อพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้เปิดคลิปนำกัน
แม่น มื้อนี้ได้เข้าคลิปนำกันพี่น้อง
โดยพากันมาเปิดคลิปอยู่พี่น้องอยู่เดินพี่น้องจอย เอิ้นไอ้ <laughs> เที่ยวเอิ้นแม่เฒ่าจอย
น้องเทวก็เอิ้นแม่จ่อยเดะ
ไปเล่นกับเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
กะมื้อนี้กะ คาบแรงแล้วพี่น้องสร้างเพิ่นก็สิมุงแล้วได้อพี่น้องบัดนี้
แม่นแม่น
เริ่มมุงเลยได้ขึ้นได้ สังกะสีได้แผ่นหนึ่งเลยได้พี่น้องเอ้ย กะไว้อยู่เนาะน้องละตีเนาะ
แม่นไวๆเพราะว่าเช้านี้เพิ่นก็ใส่อันติดป้านลมบ่เนาะแม่น
ปั่นลมแม่น
ตอนแลงเพิ่นก็มามุงพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็สร้างมาหลายคนมื้อนี้เพิ่นก็แบ่งกันเฮ็ดตัวที่มันบ่แล้วว้ายกล้องสิล่ม <laughs> ล่มซะได้
ลมเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อั่นเพิ่นเฮ็ดก็เพิ่นว่าโอ้มีแต่อยากนอนว่าซั้น <laughs> มันลม
<laughs> มันล่มพี่น้อง อันพากันกินข้าวเพลแล้วพี่น้องผู้สร้างเพิ่นก็ขึ้นไปเฮ็ดเวียกแหละพี่น้องก็พากันเมียนถ้วยเมียนบ่วงแล้วก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะน้องละตีเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วพี่น้องแล้วก็
โดย
เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว้ายไอ้เทียวก็ได้ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อบัดนี้พี่น้องสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งพุ่นเลย
โดย
คนสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นเลย ทงเครื่องลูกพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ถือว่าไวเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า พวกเพิ่นกำลัง
มาเมื่อคืนนี่ไปถ่ายอยู่มางามเลย
ยิง
เพราะตอนนี้มันบ่แล้วนะ
น็อต
ป้ามันจะแต่งหน้าคือได
มุงเลยพี่น้องใส่แผ่นแรก
ปานผ่ากับดินเลย
ใส่แผ่นทำอิฐพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้ออื่นก็คือสิแล้วแหละพี่น้องพวกกำลังมุงอยู่ สร้างเพิ่นมา สร้างมาหาคนมื้อนี้ ขึ้นหลังคา แล้วก็ผู้ยืนให้ก็มีก็สิไหวขึ้น ทางนั้นก็ ขึ้นแบ่งกันเฮ็ดเนาะพี่น้องทางนี้มุงทางนั้นใส่ปั้นลมทางหลังเพิ่นละพี่น้อง ว่าทางนั้นมันไหม้บ่พอเดิเพิ่นก็เลยสั่งไม้มาใหม่เช้านี้ก็เลยหากะใส่ใหม่แล้วก็สิใส่ปั้นลมให้มันคือทางนี้แหละพี่น้อง ทางนี้เรากำลัง ยิงสิมุงเพิ่นว่า แล้วก็ได้หนึ่งแผ่น โอ้โต ขับแรงมาผัดมุงเลยพี่น้อง
ไอ้ด้าคือมีรอยยิ้มบ่มื้อนี้วะ เออพี่น้อง คนบ่ปากก็มีรอยยิ้มได้มื้อนี้นะ
ว้าแอดแอดละ จำเด้
มื้อนี้สร้างเพิ่นมุงหลังคาให้
โอ้
รู้สึกเป็นจั่งใด
ปอโต
โดย
โอ้ ใส่เชือกดึงขึ้นพี่น้อง อุปกรณ์เพิ่น <laughs> หย่อนเชือกไว้สำราบอยู่พอได้ดึงขึ้น ดึงสว่านเจาะดึงนั่นดึงนี่ขึ้นแนวย่านมาลูดมือนะพี่น้อง ประเภทแนว บ่ย่านแตกก็บ่เป็นหยังพี่น้องอันนี้ประเภทสว่านน่ะเพิ่นใช้อันเชือก ใส่เชือกดึงขึ้น โอ้ สร้างเพิ่นกำลังเอาอันขึ้น ยื่นขึ้นให้กันพี่น้อง ว้าว โอ้น้องผู้วงเพิ่นก็มาถ่ายคลิปมื้อนี้พี่น้อง มาเฮ็ดเวียกซอยกัน ผู้อ้ายมาทางนี้ผู้
สบายดี
เตอนั่นกันนั่งเบิ่งสร้าง
โดย
อันเฮ็ดสังกะสีเอาสังกะสีมุงสังกะสีเนาะแม่จอยมื้อนี้
โดยมุงสังกะสี
นั่งผู้นี้พี่น้องนั่งแป้นคักได้ผู้ นั่งคอยเบิ่งยิ้มเปื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย ดีใจนะแม่จอยเด้
โอ้ยแม่ดีใจเนาะสิได้เฮือนอยู่เด้
อ โดย แม่จอยก็ ช่วงนี้นะสร้างเพิ่นขึ้นคาบแรงเนี่ยพี่น้องก็พากันนั่ง เบิ่งสร้างเช้าเมื่อยนี่พี่น้องมื้อนี้เพราะว่ากินข้าวกินน้ำแลงล้างถ้วยล้างบ่วงเมียนถ้วยเมียนบ่วงแล้วก็มานั่งเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง
โอ้
จักหน่อยเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกแล้วเนาะแม่จอยเนาะ
โดย
เบิ่งจักเล็กจักน้อยแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกลาวหั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็บ่สบายกับหลานเพิ่นก็เป็นหวัดพี่น้อง เฮ็ดเวียกอยู่ในเฮือนในชาน
เบิ่งอันนี้ก็วัดน่ะเศร้าแล้วบ่นี่เบิ่งแหน่เบิ่งดู
เช้าแล้วบ่ลาวัดน่ะ
นั่นยังอยู่พูนยังออกอยู่
<laughs>
ฮะอีแม่
อีเมก็เป็นคือกันเนาะเพิ่นว่าเอ้ย ลิ้นก็ไม่เที่ยวเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
อีแม่ติดนำไอ้ด้าแหละ
<laughs> เพิ่น
โอ้ยเหลื่อมตาเนาะบัดนี้เบิ่ง
ตัวผู้สบายดีเด้อน้องผู้วง ทางนั้นก็เป็นวัดพี่น้องเอ้ย เป็นวัดหลายมื้อน้องผู้วงน่ะเสียงจนบ่มีพี่น้องเอ้ย เสียงแหบเบิด แฮม
แม่
<laughs> ให้เที่ยวว่าแฮม เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่แปลงนี่ก่อน ตัวผู้ สร้างเพิ่นก็กำลังมุ่งพี่น้องเอ้ย ได้ แผ่นสองแผ่นเลยพี่น้องผู้ มาทางนี้กับพี่เด้อพี่น้องบ่พอมีประจำการพี่น้องอยู่กกกระทัน
สบายดีพี่น้องเด้อ
ยังบ่ทันสวยเฮาหน้าใช่บ่เจ้าน่ะ
ข่อยก็เป็นอันบ่าวเฒ่าเฝ้าต้นกระทันคือเพิ่นว่าได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
ยังบ่ได้ช่วยฮอดหน้า ซึกอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ออกมาแล้วก็ได้มาเลยแล้วก็บ่ได้สวยเลย
โอ้ยตื่น แล้วก็มา ข่อยมาเช้านี้ข่อยก็ไปซื้อไม้ ซื้อแป้นพี่น้องเอ้ย
โดยเพื่อสิเข้าไปในเมืองเนาะ
แต่ละมื้อน่ะพี่น้อง อันฮะเห็นบ่าวพามีแต่งตัวแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย คันบ่มือออกงานเนาะมือไปงานเท่าไรข่อยก็แต่งตัวแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย ใส่ชุดเนาะพอดีไปพอดีมาพี่น้องมันหนาว
แม่นมันหนาวพี่น้องเอ้ย
ตอนเช้าขี่รถขี่ลามันหนาวพี่น้อง
ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าแก่อัน ไม้18ใส่อันรถพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้มันหลายเนาะ
ใช่รถ <laughs> มันหลายตัวมาบ่ได้เด้เนาะกระเชิญตัวเดียวหนึ่งยังบักนักๆหนึ่ง
แม่น ก็มาเบิ่งเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินเนาะน้ำใน
แม่น น่าอยู่ในกิน
น้ำก้อนน้ำแข็งก็โอ้เต็มเบิดพี่น้องเอ้ย
ดูพี่น้อง
ให้สร้างเพิ่นกินอิ่มเนาะ
โดย เพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ
นั่งเบิ่ง แม่น
เฮ็ดเวียกเมื่อยก็กินอิ่ม
นั่ งเบิ่งผลงานเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละพอได้ขาดเหลือหยังเพิ่นก็บอกเนาะพอได้ช่วยเพิ่น
แม่นแม่นบ่ได้ไปซื้อพี่น้องเอ้ย
พอได้ไปซื้อแล้วก็
โดย
พอได้อัน เบิ่งช่วยกันนี่แหละพี่น้องพอได้
แม่นแม่น
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ละขั้นตอนพี่น้องเอ้ยครูบาพามีเพิ่นก็ถ่ายลงเรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย
ไปพี่น้องไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นคือเก่าบัดนี้พี่ เพิ่นก็แบ่งกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางนั้นมัน บ่ทันแล้วเพิ่นก็ทางนั้นเพิ่นก็ใส่ไม้เส้นขึ้นใส่ปลาลมคือทางนี้แหละพี่น้อง ผู้ทางสร้างเพิ่นก็แอ่นๆอยู่เทิงผู้ แผ่นไม้ศิลาก็ได้สิเบิดแล้วยังอีกสามตับ ก็พอดีใส่ข้างนั้น เอ็นเอ็น เอ็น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 สอดปุด เจ็บขาแล้ว <laughs> ลอยขาแล้วทางนะ ไอ้เที่ยวนะว่ากวนหมู่ไอ้เที่ยวนะ ผู้เพิ่นสร้างเพิ่นเอาอันนั้นขึ้นเลย เล็กนอดขึ้นเลย
เออเอามัดใส่เชือก
เอาเชือกขึ้นนอด
มัดใส่เชือก
ถ้าประเภทแบบโยนได้ก็เพิ่นก็โยนอัน ประเภทสว่านเพิ่นใส่เชือกดึงขึ้นยันมันหลุดมือแตกนะ กะลอกกะลอกกะลอกตก <laughs>
นอดพง
ขึ้นน้ำบุญบรรทัดอยู่ประจัก <laughs> นอดหลุดมือขึ้นน้ำบุญบรรทัดอยู่ประจักสั่ง
เว้าบ่ค่อยได้เด้อเนาะ
น้องผู้วงก็ว่าบ่ค่อยได้พี่น้องเสียงแหบเนาะ จับกล้องก็สะเทือนในเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มือหนึ่งก็อุ้มลูกพี่น้องเอ้ยพูน <laughs> ไปน้ำแต่ได้ลูกอะไร มีจะม้อยอยู่หักให้แต่อุ้ม ยันแม่เมื่อปะไว้น้ำ ให้นางลิ้นน้ำเบาพอมีน้ำน้องไอดาเพิ่นบัด อยากให้แม่อุ้มแล้วบัดนี้ คือสิยันแม่เมื่อปะ เห็นคนอื่นเมื่อคนเขามาแว่ลิ้นเพิ่นก็อยากเมื่อยันแม่เมื่อ ตั้มแล้วเด้ค่ะ เด้ ตั้ม มุงหลังคาแล้วพี่น้อง ทางนั้นก็ใส่แป้นเซนใส่แผ่นศิลา โอ้ พี่น้องเอ้ย ข้างนี้เพิ่นกำลังใส่ปั้นลมพี่น้องเอ้ยใส่ไม้เส้นขึ้น หลังจากที่ไม้เพิ่นไล่เพิ่นว่าเพิ่นไล่พอแล้วมันบ่พอประมาณ3โต4โตนี่แหละ ก็มาใส่แล้วพี่น้องแล้วก็สิใส่เป็นลมปั้นลมขึ้นบัดนี้ อย่าปากลูกอย่าปาก โดยลูก ใส่ปั้นลมขึ้นแล้วนี่แล้วก็ ทางสองสร้างทางนั้นเพิ่นก็มุงมาทางนี้คือใส่ปั้นลม ผู้ยืนก็มีผู้เดียวพี่น้องผู้ยืนให้ก็ มีผู้หนึ่ง ตัวพี่น้อง ว่ายังลูกว่ายังอย่าปากลูก อย่าว่าดังลูกอย่าว่าดังผู้ สร้างเพิ่นกำลังตัด ใส่ปั้นลม ยับออกยับออกยับออก ใส่เสื้อดึงขึ้น ตัวแบบเสียวขึ้นไปต่อไปยังก็ ยันมันหักยันมันแตกเป็นมัดใส่เสื้อขึ้นพี่น้องเลย กินอย่างเดียว กินมะกะทัน อึ๊บ ทางนั้นเพิ่นก็ตัด
แล้วตะมอน สรุปเสียวกลางหรือเสียวลิง
<laughs>
ลิ้นมันอยู่กลาง กลางลิ้มลุมกับบ่
มัดป้อนขึ้นพี่น้อง แต่โยนยันมันแตกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใดที่มันยันแตกก็เพิ่นใช้เชือกขึ้น คันประเภทไม้แก่นๆนะเพิ่นโยนเอาพี่น้องเพิ่นบ่ได้มัดเชือกเพิ่นก็เสียนหับเด้ นี่เพิ่นใช้เชือกโยนใช้เชือกดึงขึ้น ฮ้อนบ่เทียว มันแดด แดด แดดแล้วแม่ให้เจ้านั่งอยู่เจ้าบ่นั่ง แม่ก็ลอยเด้โอ้ย สิ สิขึ้นก็ ลอยแขนเลย ขาเมื่อก็อุ้มเพื่อสีฮอดเฮือนลอยเบิดบ่า เจ๊ผาเพก็ได้ จับกล้องมือเดียวพี่น้องเอ้ย อย่าปากลูกอย่าปาก <laughs> ลอยและแม่ลอยแขน <laughs> ลูกก็ว่าลอยลอย เห็นว่าเฮือนไอด้านี่เฮือนเอื้อยไอด้าได้ เฮือนเอื้อยไอด้าเด้นี่ ตัว ถ่ายคลิปก็ไอเทลพี่น้องเอ้ยว้าวอยู่โว้ยโว้ยอยู่ เออน้องพวง แต่พอ อันเด้เอื้อยดิเอ้ยเล่ เอ้ยเล่เช้าแล้วบ่เป็นหวัดนะว่าสิเป็นจักมื้อแล้วเป็นหวัดจ้ะ
ฮะ ประมาณ 2-3 มื้อนี้แหละ
สองมื้อ เสียงคือแหบคักแท้เนาะ <laughs> เสียงแหบพี่น้องเอ้ยน้องเล่ก็ได้ เพิ่นก็ออกมาเฮ็ดเวียกซอยพี่น้อง ก็ได้ เป็นหมู่กันพี่น้องล้างถ้วยล้างบ่วงแต่ละมื้อเพิ่นก็ออกมาอยู่พี่น้องเอ้ย ไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อน้ำซื้อในให้ สร้าง กับน้องลาตีเพิ่นไปนำกันบางเทื่อบ่มีค่าเวียกพี่น้องเอ้ย โอ้เราขึ้นอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นมัดใส่เชือกขึ้นแล้วพู แผ่นที่สอง โอ้ย แผ่นที่สองพี่น้องเอ้ย
แขนยาวๆเนาะ
แม่น แผ่นยาวๆพอดีสุดสัวเลย
ดีเลยบ่จัก
พอดีเลยแล้วเพิ่นแทกใส่แบบพอดีเลยพู แผ่นที่สองล่ะ ตาม
เที่ยวก็
เที่ยวฮ้อนบ่เที่ยว จับกล้องกับเที่ยว เที่ยวไปยืนอยู่น่ะแม่ลูกเดินน้อยด้าไป ว้าย
อืม
บ่ไปมันก็ฮ้อนแล้วอยู่นะแม่แม่อยู่ตากแดด
อ่า
ด้า
แดดแดด
เพิ่นยิงแล้วพี่น้อง
เริ่ม
กองหินกองทรายก็บากใหญ่พี่น้องเอ้ย
ก้มก้ม ก้มก้ม
นี่เพิ่นซีเลย
ก้มก้ม
เจาะหู เพิ่นเป็นผู้ตัดทั้งลุ่มเนาะ ก็ ตัดแล้วก็ซีหูขึ้นไปพร้อม ขึ้นไปทางเทิงเพิ่นก็ตอก แต่เล็มน้อยบ่ได้ขึ้นไปถ่ายทางเทิงเด้อพี่น้องเพราะว่ารูปไม้เทวพี่น้องย่านนั้น ไม้ย่านหยังถึกเนาะก็เลยบ่ได้ขึ้นไป ถ่ายแต่อ้อมๆทั้งลุ่มพี่น้องเลย ถ่ายไกลๆทั้งนอกพี่น้องเสเล็มน้อยก็ได้ โอ้ เป็นกระป๋อนขึ้นเรื่อยๆพี่น้องสังกะสีก็ได้ แผ่นที่3แล้วพี่น้องเพิ่นเอาขึ้น เริ่มงามแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมุงไว้ก่อนอันนี้ก็สบายเด้อพี่น้องบัดเพิ่นก่อ บัดสร้างเพิ่นก่อก็บ่ได้แข่งแดดพี่น้องบัดนี้ ทางเทิงมันแล้วเบิดเลย
เด้อ หงายหลังให้นี่
ลมแห้งเนี่ยได้พี่น้อง สร้างเพิ่นก็ ครึ่งยากเติบแล้วมันลมมื้อนี้ แผ่นที่3แล้วพี่น้อง แผ่นที่3แล้วงามแล้วบัดนี้
ไป เออ แนมเบิ่งนู้นเป็นแนมนู้น ไปที่ตัด ทั้งลุมตัดทั้งเทิงนี่ หลังคามันอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาลงมามันได้ลงมา มันยากมาตัดขนาดกัน มันได้ตัดทั้งเทิงอาจารย์สลุมเอาทางเดียว มันจะตัดทั้งลุมนะ ลงมา ได้ป่ะครับเนี่ย
ป้าเตอ
ยากตัดทั้งลุมเนาะทั้งเทิงก็ได้
เริ่มน้อยแห้งจ่อยพี่น้องลมพัดก็จะปิว ป้าตัวพี่น้องเลย เพิ่นก็มุ่งได้2-3แผ่นแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณ
ขึ้นกันยัง 2 เซน 3 เซน
พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ FC เพื่อนไอ้น้องเบิดทุกคนทุกท่านเนาะ ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไทยต่างประเทศหรือว่าอยู่ฝั่งลาวเนาะ ทุกบ่อนทุกบ่อนพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้สาวเล็มน้อยเนาะพี่น้องพอมีกำลังใจสู้ต่อพี่น้องเอ้ยช่วยสู้สาวเล็มน้อยเบิ่งคลิปให้สาวเล็มน้อยโดยบ่ความโฆษณานี่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ